ไปตกหมึกกัน สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาตกหมึก
สวัสดีค่ะ กันที่แหลมคอกวางนะคะ ที่ที่เราเคยมาทำ
คลิปที่แล้ว
คลิปที่แล้วที่ทำทูน่า
ใช่คลิปหาหอย
ใช่ที่เรามาแคมป์
คลิปที่เราล่าหอยขมกัน
ใช่ล่าหอยขมกับแล่ทูน่า
เราก็อยู่ตรงอ่าวตรงนี้แหละ
อยู่ด้าน ใช่
ในภาพ
นี่เดี๋ยว นู่นนะครับที่เป็นเขาตรงนู้น นี่อันนี้ วันนั้นเราแคมป์กันตรงนั้น แล้ววันนี้เรามาอยู่กลาง
ทะเล
ขอบอกเลยว่ามิสเพื่อนมาตกหมึกเยอะมาก
ประมาณเป็น20ลำได้ละ เพียบ
มันเป็นฤดูกาลอ่ะคนช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูที่หมึก เขาว่ายเข้ามาไม่เคยมาครั้งแรก
โอ้
ครั้งแรกของปัด
พาเพื่อนมาเที่ยวตกหมึกตกหมึก
<laughs>
ตกหมึก
ตกหมึก
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีเมนูปลาหมึกซาซิมิมา แนะนำแต่ว่าจะได้หมึกหรือเปล่าก่อน
ใช่
<laughs> แต่ที่แน่ๆเราเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว
นี่
ฮะ
ก็วาซาบิมาเรียบร้อยแล้ว
ใครทำน้ำจิ้มใครทำ
นู่น
เดี๋ยวให้ดูกัปตันกันนะ
กัปตันทำมา
ตันอเมริกา
นี่ครับกัปตันอเมริกาครับ นี่กำลังผูกครับต้องผูก
เตรียมอุปกรณ์
ในออมมาเป็น fisherman ด้วย นี่
นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตกหมึกวันนี้ เขาเรียกอะไรนะโยอะไรนะ
โยตกา
ลืมบอกอุปกรณ์ของเรา โยอันนี้80 บาท
เนื้อเหล็ก
ถ้าอันใหญ่มาหน่อย100ของสินเท่ากันปะ
อันนี้ 80อันนี้เป็นเนื้อเหล็ก
ราคา ส่ วนเอ็นเนี่ย40ป่ะ
นั่นเลย 40 บาท
นี่ต้องใช้เหยื่อแล้วก็หย่อนลงไปในทะเลเลย
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ มันจะมีความรู้สึกว่ามีปลาหมึกมาตอด
ตึ๊บตึ๊บ
มันจะตึกเลย
ตึ๊บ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 ใช่แล้วเรา
แล้วเราก็ดึงเลย
แล้วเรา
ก็สาวขึ้นมา
อ๋อก็คือ
อ๋อ
โดยไม่ให้มันหย่อนถ้ามันหย่อนมันก็จะหลุดไฟ
มันเกี่ยว
ท้อนกับแสงไฟล่อตัวหมึกเข้ามาค่ะแล้วก็มา
ใช่ ให้มันเล่นไฟ ใช่ใช่
เกี่ยวกับ ส่วนไหนของเขาก็ขึ้นมาเลย
ใช่
จะได้หรือเปล่าทุกคน
จะได้กินไหมนะน้ำจิ้มทำมาแล้ว
ลุ้นกันดู
<laughs> น้ำจิ้มเราจะเป็นหมันไหม
ใช่
รอติดตามเลยค่ะ
เราติดตามชมค่ะ ครั้งแรกรอบแรกมาดูกัน โยนลงไปเลย เขาบอกมาอย่างนั้น มาทำเป็น โดนวัดมาเกตเหรอ
เฮ้ย
<laughs>
หมึกไก่ด้วยเด้อ
โอ้โหได้มือใครครับออมสินได้มือใครครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด นี่
อุ้ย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 ใส่แล้ว กินโชว์เลยไหม
เฮ้ย ตัวที่สี่
เฮ้ยตัวที่สิ
โอ้โห
ตัวที่10ประคองหนาด้วงไหม หนาด้วง
เฮ้ยได้แล้วนะได้แล้วนะ
เออมาอีกตัวมาอีกตัว
สาวสาวสาว
เฮ้ยทำไมเบาๆแล้ว
อื
เฮ้ย
มนี่นี่
ใส่กิ๊ก
ไง
อุ้ย
ยอดยอด
ดูตรงตัวมันที่มันแบบ
โอ้โห
ออม ทำไมเงียบเหลือเกินฝั่งเนี้ย
เซลเซลสี
ใสมากอะ โอ้โห
โอ้ยทำไมมันสีแดงอย่างงี้
ยอมตัวมครับสุดยอดสุดยอด
เบื่อหน้ามันตอนนี้ มันเพื่อ
โอ้โห ผมถึงจัดตัวเบอร์เอฟ
ตัวใหญ่มากอะ
อืมอืม
ตัวเท่าอีตัวเท่าหน้า
สุดอะ ตัวเท่านี้
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากดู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 
ตัวเท่าหน้า
ไอ้สวยพี่ออมสินพี่
ดูครับทุกคนดูครับทุกคน
โอ้
ออมสิน
ย
อืมเทพเทพเทพ
ย้ายที่แล้วค่ะ นี่เป็นอีกที คลื่น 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 เงียบกว่า
เงียบ เงียบกว่าครับ
คลื่นไม่แรงเหมือนเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้คลื่นแรง
เนี่ย
ออมสิน
น้ำนิ่งกว่า
นิ่งกว่า
เราจะต้องเป็นคนที่ได้ก่อนเพื่อนเพราะเราย้ายที่ใหม่
ใครจะได้ก่อนกัน
อีกแล้ว mission นี้อีกแล้วเหรอ
Mission Impossible
ใครได้ก่อนอีกแล้วเหรอ
เนี่ย
โอ้มันหลบก่อนนะ
โชว์โชว์ โอมโชว์
โชว์อีกแล้ว
ดู โชว์ครับลองดู เออฮือโลกว่าหรือเปล่าเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวลองดูกันเดี๋ยวซาซิมิตอนต่อไป
ชิมดูก่อน อ้าวมันร่วง
เป็นไงบ้างนี่คือแบบสดๆเลยนะเนี่ย
เราจิ้มไปเยอะๆเลย
อืม
อ้าว นี่นะโคน
แซ่บ
ชู ติดจัด โอ้
เผ็ด
แบบมันกรอบอะ
น้ำจิ้ม
จิ้มทีเด็ดมากเลยอ่ะ
ทีเด็ดมากเลยบอกเลย
คือเนื้อมันหวานอ่ะ หวานมาก
Okay.
เนี่ยยังเป็นอยู่เนี่ย
ยังแววแววอยู่
เป็นแววๆ
ก็ดู มันยังแบบ
น้ำจิ้มอภินันทนาการจาก
ยุบยิบยุบยิบอยู่
ผู้ช่วย
นาดวง
ใช่ เป็นไง ข้าวคือก็กินข้าวทุกที่
เตรียมข้าวมา
ออมกำลังตกอยู่ นู่น
ตกอีกอ้อมตกไหมกินเดียว
เด็ดมากเลยบอก
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ตักเลย โอ้ยขอโทษนะ โอ้ยมันยังนุ่มอยู่เลย ขอโทษนะ เอาสินก็ตามมา
เฮ้ยมีไข่
กินได้หมด
ก่อนนะ เนื้อใสมาก
ใส่
ใส่มา ใส่มา
นี่เสียงเคี้ยวไหมครับโอ้โห
สลัดครับ กรอบมากกินคำใหญ่อย่างนี้เหรอไข่มันไปเลย ลองฝืนสองคำนะ เหลือก็โยก เราก็มีความพยายามที่จะกิน
แต่ กล้องกันไม่โยกอ่ะ เฟี้ยว
หวาน มาก ลอง ไม่ได้ อะไร
อืม
หวาน อร่อย
หวานอร่อย
ตัวเองลองกินดูบ้างอะ
กิน
เราต้องกินแล้วแหละเพราะว่า มาขนาดนี้
ใช่ต้องมีแสงใช่
ไม่ต้องเอาขี้ออก
นี่ทำไมนะดวงแต่
เอาออกไหมขี้อ่ะ
ไม่เอาออก
โอ้ สูตร original
ขี้หวาน
ใช่ original
ก็คือ กินทั้งขี้นะคะ กินทั้งขี้หมึกเลยดำๆ
ใช่ใช่
อ๋อเน้นๆเผ็ดๆ
ยังไม่ตาย
หนึ่งตัวหนึ่งคำ เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
อร่อย หวาน
ด้านหลังน้ำลายไหลรอกันหมดแล้ว
เทียบ
กลืนน้ำลายแล้ว นาดวงนั่งที่แล้วว่าใครจะตกขึ้นมาอีก หันไปดูหน้าออมสิน
ออมสินคือน้ำลายแล้วออมสินคือน้ำลาย
ใจร้าย สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้ว ได้หมึกแล้วได้กินซาซิมิแล้ว
ได้
รอบบ้านว่าเรา
เราก็จะกลับบ้านกันแล้วสำหรับคลิปหน้านะคะ
จะกลับบ้านแล้ว
เราจะไปที่ไหนกันต่อ ก็อย่าลืม
อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
และวันนี้นะคะสำหรับการเดินทางมาที่นี่เรามากับเรือของน้าดวง <laughs> หันมาก่อน
ผู้ช่วยหมู่หก
เป็นผู้ช่วยด้วยแล้วก็
นาทุ่ง นี่
เป็นเจ้าของเรือทำประมงพื้นบ้านอยู่ที่นี่ปากเมืองไหม
ใช่
ปาก
ปากเหมือง
ก็ติดกับปากหาดนั่นเองปากมีปาก
ใช่
บ้านสองอ่าวอ่าวพนังตักกับอ่าวปากหาด
ใช
ปก่ตินาด้วงก็จะหาปลาแบบ ใช้อวนแบบนี้
ใช้อวน
ใช่ค่ะ
ใช่ วิธีการก็คือยังไงนะครับนาด้วง
วิธีการหา
ปลา
ตอนกลางคืนลงอวนตอนกลางคืนหาปลาเห็นตัวเวลาน้ำมันแดงอะน้ำแดงน้ำสุก
ลอง อืม
น้ำจะเรืองแสงแล้วจะเห็นปลาวิ่งแล้วก็วาง
คือวางดักหน้า
ไม่ ความสามารถเฉพาะ
วางล้อมเลยวางล้อมเลย
วางล้อม
บุคคลนะ
ล้อมเลย
ใช่
เฉพาะบุคคลเพราะว่าชี้แล้วเราไม่เห็น
<laughs> ไม่มองไม่เห็น
แต่น้าเขาเห็นแต่เราไม่เห็น เดี๋ยวสำหรับวันนี้น้าดวงจะพาเรามาตกหมึก
ใช่
And her gold is not enough.